สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกท่านทุกคนยายมาอีกแล้วดูดวงให้เหมือนเดิมจ้านะคะ คลิปนี้สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะยายจะดูให้เหมือนเดิมจ้ะนะคะสุขภาพงานเงินความรักเหมือนเดิมนะคะประจำเดือนมีนาคมสองห้าหกห้าจ้ะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ยายก็พูดเรื่อยๆนะจ๊ะการดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมจ้า ยายเคยดูตั้งแต่สมัยยายวัยรุ่นยายก็เอามาดูให้เพื่อนๆนะพอเป็นแนวทางเล็กน้อยจ้านะคะว่า แต่ละเดือนนั้นเราจะประมาณไหนจ้ะสุขภาพงานเงินความรักจ้ะนะคะ จ้ายายก็ นะคะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะที่เข้ามาช่วยคอมเมนต์กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ยายจ้ะขอบคุณมากๆเลยจ้าเพื่อนๆลูกๆหลานๆนะคะ จ้ายายจะเริ่มดูให้เลยนะคะท่านที่เกิดวันอาทิตย์จ้ะประจำเดือนมีนาคมสองห้าหกห้านี้ว่าจะประมาณไหนนะคะ ดูพอเป็นแนวทางเล็กน้อยจ้ะ ว่าแต่ละเดือนนั้นเราจะประมาณไหนเราจะได้ระมัดระวังนะเตรียมตัวทัน ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มีนาคมสองห้าหกห้านี้สุขภาพ ไม่ค่อยดีเลยนะคะโดยเฉพาะท่านหญิง มีคิดมีกลุ้ม มีเรื่องให้กลุ้มใจนะเกี่ยวกับ ผู้ชายนะทำให้กลุ้มใจทีนี้เราก็มานั่งเป็นทุกข์ทำให้ สุขภาพจิตไม่ดีสุขสุขภาพร่างกายก็พลอยไม่ดีไปด้วยนะ ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะ จ้า ต่อไปยายจะดู การงานให้ประมาณไหนจ้า ท่านที่เกิดวันอาทิตย์การงานก็มีอุปสรรคให้คิดให้แก้นะคะช่วงนี้ นะคะกลุ้มอกกลุ้มใจนะเรื่องการงาน ได้ข่าว มีทั้งข่าวดีทั้งข่าวไม่ดีค่ะนะคะ เดือนมีนาคมสองห้าหกห้านี้นะคะการงาน มีอุปสรรคให้คิดให้แก้จากกลุ้มอกกลุ้มใจ ค่อยคิดค่อยแก้กันไปจ้ะคนเราก็เป็นอย่างนี้แหละเดือนนี้ไม่ดีเดือนหน้าอาจจะดีก็ได้ยายก็ดูให้พอเป็นแนวทางนะระมัดระวังเรามีสติเรารู้แล้วว่าจะเป็นอย่างนี้เราก็พยายามระมัดระวังมันก็เรื่องใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเล็กนะคะ การเงินเป็นอย่างไรบ้างคะทำมาค้าขายท่านที่เกิดวันอาทิตย์ การเงินทำมาค้าขาย ท่านที่เกิดวันอาทิตย์มีนาคมสองห้าหกห้านี้ก็ ก็มีอุปสรรคนะคะ เรื่องการเงินแบบต้องใช้จ่ายเยอะ เหมือนจะแบบไม่ค่อยพอใช้ รายจ่ายไอ้นู่นไอ้นี่ แต่สุดท้ายเราก็แก้ปัญหาได้จ้ะนะคะ สุดท้ายเราก็หมุนได้ ทำมาค้าขายก็เหมือนกัน เหมือนจะมี เหมือนจะขายไม่ได้ เหมือนจะขาดทุน เหมือน มีอุปสรรคมากมายเลย แต่สุดท้ายเราก็แก้ปัญหาได้ สุดท้ายก็ คือหมุนได้นะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ แต่มีรายจ่ายเยอะค่ะนะคะ แล้วก็มีอุปสรรคมากมายเกี่ยวกับการทำมาหากิน นะคะ ช่วงนี้ช่วงมีนาคมสองห้าหกห้า แต่สุดท้ายเราก็หมุนได้จ้ะนะคะ ถึงไม่มีเงินเข้ามาฟุกๆเป็นก้อนใหญ่ แต่ก็มีเข้ามาให้เราแก้ปัญหาได้แบบ ดึงตรงนั้นไปปิดตรงนี้ สุดท้ายก็หมุนได้นะคะ ไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่ายุ่งยากมากนะคะ เรื่องเงินช่วงมีนาคมสองห้าหกห้า เพราะว่ามีรายจ่ายเข้ามาเยอะนะคะ ให้เราต้องใช้จ่าย มีเรื่องนั้นเรื่องนี้ มีแต่เรื่องบางทีก็รายจ่ายไม่ได้ คาดคิดค่ะ ความรักก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ มีเลขเจ็ดเดินทางนะคะ จะได้เดินทางตัวเองก็จะได้เดินหรือว่ามีคนเดินมาหา หรือว่าได้เดินทางกับคนรักนะคะ ช่วงมีนาคม สองห้าหกห้า นี้นะคะ มีเลขเจ็ดสองตัว ความรักก็ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ค่อยๆพูดค่อยจากันนะ พูดจาความคิดเห็นก็ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ นะคะ เป็นมากเป็นน้อยก็แล้วแต่ละคนนะ พื้นดวงใคร ที่ว่าวันเดือน ปีไม่ค่อยดีก็หนักหน่อย พื้นดวงใครที่ว่าเดือนดี ปีดีก็เฉลี่ยไปมันก็ไม่หนักเท่าไหร่ เรื่องความรักนะคะ ก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันหนักเท่าไหร่ นะคะ จะมีปากมีเสียงกันเรื่อยๆค่ะ ช่วงมีนาคมสองห้าหกห้านี้ ความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันจ้ะ ท่านที่ยังโสดก็อย่าเพิ่งมองหาใครนะคะ ช่วงนี้ ไม่ค่อยสมหวังหรือว่าเจอคนไม่ดีนะคะ อุปสรรคมากมายเลย เกี่ยวกับเรื่องความรักนะ เดือนเดียวนะคะ ยายดูให้ช่วงมีนาคมสองห้าหกห้า เดี๋ยวอาจเมษาก็อาจจะดีก็ได้นะคะ แล้วก็ไปดูราศีไปดูปีของเรา ถ้าปีดีราศีดีก็หนักก็เป็นเบานะคะ ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะคะ ก็แล้วแต่พื้นดวงหลายๆอย่างเราก็ต้องไปดูแล้วก็มาเฉลี่ยกันนะคะ อันนี้ยายดูให้เป็นประจำวันจ้ะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็ประมาณนี้แหละจ้า ท้ายนี้ยายก็ขออวยพรให้ท่านที่เกิดวันอาทิตย์จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ไปไหนมาไหนมีแต่ความโชคดีปลอดภัยจ้า สาธุ สาธุ สาธุจ้า